สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากการยิงปืนหลากหลายรุ่นเนี่ยมานั่งนะครับสัมภาษณ์กับผู้ที่มีประสบการณ์นะครับในการใช้อาวุธปืนก็คืออาจารย์เอกนะครับ
ครับ ครับ
ทักทายท่านผู้ชมนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม
ครับผม
ซีเอครับ
ครับอาจารย์เอกเนี่ยเป็นหัวหน้าชุดชมรมครูฝึกยิงปืนแทคติกแอร์นะครับที่เราอบรมกันเนี่ยตอนนี้ถึงรุ่นที่
อ่า รุ่นที่เจ็ดครับ
รุ่นที่เจ็ดนะครับประชันพันธ์นิดนึงครับ
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ครับ
ที่กำลังจะถึงนี้
ใช่ครับผม
นะครับก็ได้มาพบเจอกันนะทีนี้นะครับเรื่องของการยิงปืนเนี่ยมันก็มีหลากหลายมุมมอง
ครับ
นะมีคำถามนะครับจากที่ผมไป list มาเนี่ยใน YouTube นะครับก็เลยจะลองมาสัมภาษณ์นะครับผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ปืนโดยตรงก็คืออาจารย์เอกนะต้นนะครับคำถามที่หนึ่งนะถามว่านะครับคิดว่าทำไมคนจึงหันมาเล่นปืนกันมากขึ้นอันนี้คือคำถามแรกนะครับ
ครับ อืม
คนเนี่ยเล่นปืนกันมากขึ้นดูจากสถิติการจำหน่ายปืนนะจากร้านปืนเนี่ย
อ่า ข้อที่หนึ่ง ปืนอาจจะมีราคาที่ถูกลงใช่ไหมครับอาจารย์ เพราะว่าเมื่อ เมื่อก่อนมันก็จะมีช่วงที่แพงกว่านี้
อืม ครับผม
ครับ ก็ส่วนข้อที่สองเนี่ย ส่วน อ่า เป็นความคิดส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่าเหมือนเป็นการเติมฝันในวัยเด็ก
ครับ อืม
ผมเชื่อว่าเด็กหลายๆคนน่ะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ เด็กๆต้องเคยเล่นปืน
ครับ
แล้วก็ อ่า มีความคิดว่าโตไปในอยากมีปืนจริงๆแล้วเมื่อหลายๆท่านเช่นใน
อืม
อ่า รุ่นพี่ของ Defensive เราอะครับ
ครับผม
ก็ได้บอกมาว่าเมื่อ เมื่อพร้อมแล้วเนี่ยเช่นฐานะทางบ้านหรือความพร้อมทางด้านเวลาอะไรพร้อมก็จะซื้อปืนนะครับก็มานี้ก็จะเริ่ม
อืม อืม
เริ่มเล่นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ก็คือสรุปโดยภาพรวมก็คือว่าราคาที่ถูกลง
ครับผม
ใช่ไหมแล้วก็เป็นเหมือนกับผู้ผู้ชายเราอะฮะก็คือเหมือนกับเติมตามฝัน
ตามฝัน ครับผม
นะครับก็โอเคนะครับนั่นคือคำถามข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ต่อไปครับข้อที่สองครับกับคำพูดที่ว่าคนมีปืนคือคนอันตรายในความเห็นของอาจารย์เอกเนี่ยในฐานะคนที่ใช้ปืนอ่าอย่างเรียกว่าบ่อยครั้งมากนะครับรู้สึกอย่างไรกับคำพูดนี้ครับ
ครับ คนมีปืนอันตรายนะครับผม
ใช่
ผมมองว่าโดยส่วนตัวผมนะครับ แบ่งเป็นสองประเภทเลยคำคำว่าอันตรายนะ
ครับผม
อันตรายที่หนึ่งก็คือว่าอันตรายที่ อ่า คนทั่วไปคิดครับ เอ้ย มีปืนจะไปก่อคดีอะไรหรือเปล่า
อืมอืมอืม
อันนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับคนที่มี มีปืนครับคน
ครับ
ไม่ ไม่มีปืนเนี่ย ก็ก่อคดีได้เหมือนกัน
อืม
มันอยู่ที่จิตใจคนครับ คือไม่เกี่ยวว่ามีปืนกับไม่มีปืนจะอะไรไง
ครับ
ก็คือว่า เอ่อ บางคนจะเข้าใจว่าคนมีปืนเนี่ยจะอารมณ์ร้อน แต่ผมกล้าพูดว่ามันจะเย็นลงเยอะเลยครับ เหมือนเมื่อเมื่อสมัยก่อนผมไม่มีปืนอ่ะ
อืม
ผมก็อารมณ์ร้อนแต่พอมีปืนมันจะใจเย็นไปทุกอย่างครับ
ครับ อืมโอเค
กับอีกข้อหนึ่งครับ กับอันตรายอีก อีกข้อหนึ่ง อันนี้จะขอเจาะเข้ามาในคำว่าของคนที่มีปืนแบบเท่านั้นนะครับ จะเกิดจากอาการพวกปืนลั่น
อืมอืม
คนที่มีปืนและอันตรายก็คือจะเป็นคนที่ อ่า ศึกษาอย่าง เขาเรียกอะไรครับ ไม่ไม่ได้ฝึกอบรมในสิ่งที่ถูกต้องเกี่ยวกับการยิงปืน
ไม่ อ่า
เกี่ยวกับการใช้ปืน มันก็ ก็จะเกิดอาการพวกปืนลั่นหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งมันมีเยอะครับ
ครับ
อ่า ถ้า ถ้าสมาชิกเนี่ยเห็นคนที่เขามีปืน แต่ว่าเห็นเขาเอานิ้วเข้าโก่งไก อะไรประมาณนี้ครับใช่
แนวปืนไม่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ขอให้อยู่ห่างๆประเภทเนี้ยถือว่าอันตราย
อันตราย
ครับผม เพราะมันมันเกิดขึ้นมาบ่อยครับ
โอเค ครับก็ต้องใช้การสังเกตแล้วกันนะครับเวลาเราเข้าสนามยิงปืนก็ดูทิศทางลมสักนิดหนึ่งครับว่าคนที่อยู่ในช่องยิงเนี่ย
ครับผม ครับ
จับถือปืนเนี่ยปลอดภัยไหมถ้าไม่ปลอดภัยก็หลีกเลี่ยง
หลีกหลีกเลี่ยงดีกว่าใช่
นะออกมาก่อนนะครับให้เขาอ่ายิงให้จบก่อนหรือว่าเสร็จก่อนแล้วเราค่อยเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะหลีกเลี่ยงอันตราย
ใช่ครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าคนที่มีปืนแล้วใช้ปืนอย่างถูกถูกต้องเนี่ย มันจะปลอดภัยไปเลยครับ
อืมอืม อืม
จะปลอดภัย แต่ยังไงก็ช่างมันก็ต้องมีต้องนึกไว้เสมอว่ามันจะมีความอันตรายเล็กๆนะครับ
โอเค ได้ครับผมมากครับต่อไปครับข้อที่สามครับ นะฮะ การใช้ปืนเพื่อเล่นกีฬาสามารถเล่นอะไรได้บ้าง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเนี่ยแพงไหมประมาณเท่าไหร่
ครับก็ใช้ปืนในการเล่นกีฬาใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็เขาเรียกว่าเป็นการต่อยอด ต่อยอดของการใช้ปืน ซึ่ง อ่า เหมือนผมครับแรกๆ แล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะเริ่มจากการยิงปั้น X
อืม
คือเรียกว่ายิงปืนสั้นชาวบ้านนะครับปืนยาวชาวบ้าน
ครับ
ปั้น X อ่ะสิบห้าเมตรยี่สิบอ่าสองนาทีอะไรประมาณนี้
ครับผม
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นกีฬาแล้วกีฬาในการยิงแม่นๆนะครับยืนนิ่งๆ
อืมอืม
ยิงแม่นๆนะครับ ปั้น X แล้วก็ถ้าอ่าอยากจะพัฒนาก็จะมีแตกแขนงไปได้หลายรูปแบบปีทั้งปืนอัดลมสากลปืนจุดสองสอง
ครับผม อืมอืม อืม
เป็นกีฬาเป้าบินก็มี
อืม
ไอ พี เอส ซี เป็นกีฬารณยุทธ์ก็มี
ครับผม
แล้วก็ ไอ ดี พี เอ ก็จะเป็นพวก
อืม
การยิงต่อสู้ป้องกันตัว โดยเอามาวัดผลกัน
อืม
ซึ่งค่าใช้จ่ายมันก็มันมันก็
ขึ้นกับไอ้ค่าค่ากระสุนนะ
ค่ากระสุนด้วย แต่ว่าในสิ่งถ้าในสิ่งที่ไหนที่เราชอบเนี่ย มันไม่แพง
โอเค
ครับ
ครับพอดีพูดถึงคำว่า ไอ พี เอส ซี กับ ไอ ดี พี เอ พอดีเลยฮะ
ครับผม
มีคำถามเข้ามาเนี่ยแล้วผมก็ไม่สามารถให้คำตอบอย่างชัดเจนได้ว่าสองประเภทเนี่ย ไอ พี เอส ซี กับ ไอ ดี พี เอ เนี่ยมีความแตกต่างกันเนี่ยจุดตรงไหนที่มันต่างกัน
อืม ก็ในเรื่อง กฎข้อบังคับ
อืม
กติกาเล็กๆน้อยๆนะครับ มันมันจะมีอะไรที่ต่างกัน เช่น ข้อบังคับบางข้อ เช่นการยิงรูปแบบของการยิงสไลด์พายหรืออะไรประมาณนี้
ครับ
แต่ว่าในของทาง ไอ ดี พี เอ เนี่ย มันจะมีกฎข้อบังคับในเรื่องของตรงนี้มา เช่น ยิงหลังที่กำบังจะต้องยิงอย่างไร ก็จะเป็นแบบเดียวเท่านั้น
อืมอืม
จะไม่มีการแบบยิง นอกเหนือจากนั้นนะครับ
ครับ
ยิงในลักษณะที่ไม่มีที่กำบังยิงอย่างไร มันมันก็จะมีวิธีการยิง ซึ่งมันเอาไปใช้ได้ นะนะครับ
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการนับคะแนนนะการนับคะแนนในเป้าเนี่ยก็มีผล
อืมอืม
ซึ่งในกีฬาประเภทเนี่ยมันจะใช้เวลาและความแม่น
ครับ
มาแมทกัน
ครับผม
มาคำนวณกันครับ
อืม ผมเข้าใจถูกไหมครับว่าถ้าเป็น ไอ ดี พี เอ เนี่ยมันเป็นการจำลองสถานการณ์ ที่มีภัยคุกคามมา
ครับ ครับผม
แล้วเราก็ทำการยิง
ครับผม
จากเอ่อลำดับความสำคัญ
ใช่ครับ
อันนี้คือ ไอ ดี พี เอ แต่ส่วน
ใช่ครับ
ไอ พี เอส ซี มันอาจจะเป็นเรื่องของเป็นเชิงกีฬาล้วนๆเลย
เชิงกีฬา ใช่ครับ
ยิงเพื่อกีฬาล้วนๆ
ใช่ครับ
เพราะนั้นก็อาจจะมีจุดอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันแบบนี้
ใช่ครับ แล้วก็เกี่ยวกับกฎข้อบังคับ อ่า ในการพกปืนนำพาปืนหรือรูปแบบปืนอะไรก็ ก็มีการแบ่งด้วย มันก็จะไม่เหมือนกัน
อืมซึ่งรายละเอียดก็ต้องต้องไปศึกษาอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะโอเคนะครับก็ถือว่ามันมีความคล้ายคำถามข้อที่ห้าครับช่องทางที่จะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเนี่ยต้องเริ่มอย่างไร
อันดับแรกมีปืนก่อนนะครับควรควรจะมีปืนเป็นของตัวเอง
อืม
เพราะว่ามันจะได้คุ้นชินกับปืนเรา สองต้องที่ที่สำคัญเลยครับ ต้องอบรมการยิงปืนพกเบื้องต้น คือต้องใช้ยิงปืนพกอ่าต้องใช้ปืนพกให้ถูกต้องเสียก่อน
อืม
นะครับ เมื่อใช้ได้ถูกต้องแล้วก็ชำนาญแล้วมันก็จะสามารถต่อยอดไปได้ พวกทางการกีฬามันก็จะมีหลายสถาบันหลายโรงเรียนที่สอน
ครับเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมการใช้ปืนอย่างปลอดภัย
เกี่ยวกับ ใช่ ใช่ครับ ทางการกีฬาคือไม่จำเป็นต้องเป็น Tactic Air ก็ได้ครับ เอาที่สะดวก
ที่สะดวกใช่ฮะที่ใกล้บ้าน
ครับผมใกล้บ้านใช่ใช่ครับก็หลาย
อืมอืม
ๆ ที่จะชื่อดังมากมากมายครับ
ครับก็คือเริ่มจากที่เราอบรมเป็นพื้นฐานก่อน
ครับผม
พอมีพื้นฐานแล้วเนี่ยจึงค่อยเอามาใส่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เลยค่อยเรียนเรื่องกีฬานะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าดูอยู่ๆมาซื้อปืนแล้วก็ยังยังไม่รู้กฎระเบียบยังยิงไม่เป็นแล้วไปเล่นกีฬาเลยมันจะเหมือนเป็นการข้ามขั้นไป แล้วมันก็จะไม่ประสบผลสัมฤทธิ์เท่าที่ควร
อืมคือยิงไปก็อาจจะเปลือง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
กระสุนเปล่านะครับโอเคอันนั้นคือข้อที่ห้านะครับข้อที่หกนะครับสุดท้ายก็อันนี้ก็อยากจะเป็นการให้ฝากผลงานสักนิดหนึ่งครับของชมรม
ครับ
ของอาจารย์เอกที่ดูแลอยู่
ครับก็การกำเนิดมาจาก
นะชมรมเทคนิคแอร์
Hijacker ซึ่งเป็นทีมของกองทัพอากาศ
ครับ
นะนะครับ ก็ทีมเนี่ยได้ได้รับการถ่ายทอดทางนักกีฬานะครับ แล้วก็เอาออกมาถ่ายทอดให้กับประชาชนทั่วๆไป
อืม
นะครับ ก็เป็นทีมเล็กๆนะครับถ้าถ้า Tactic Air เป็นทีมเล็กๆ ไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าเรายิงกันด้วยความสุข คือเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายครับ ขอแค่ว่ายิงแล้วยิ้มได้พอแล้วครับ
อืมเห็นล่าสุดได้ไปแข่งขันมา
ครับผม
ใช่ไหมฮะที่สนามสามสามสาม
ใช่ครับ ครับผมครับ
อ่าเป็นไงฮะผลแข่ง
ก็
เป็นรายการไหนครับอันนั้น
งานอ่ามินิ ไอ ดี พี เอ สองพันยี่สิบ ครับที่สนามสามสามสาม เมื่อประมาณน่าจะเดือนที่แล้วมั้งครับ
เดือนที่แล้วเนี่ยฮะใกล้ๆเร็วๆนี้เองครับ
ครับผมก็ได้รางวัลที่หนึ่ง ซี ซี พี ก็คือเป็นพวกปืนที่ขนาดพอๆกับ Glock สิบเก้า ครับ
ครับผมอืมอืม
อ่า class Marksmanship ครับ ก็คือผมผมได้ที่หนึ่ง
อืม ได้ที่หนึ่งเลยนะฮะโอ้สุดยอดี
ครับแล้วก็จะม อ่า ซี แบ็ก ซีแบ็กแข่ง
อ่าฮะ อยู่ในทีมเทพแอร์
ใช่ใช่ ซี แบ็ก แข่งได้ได้ที่สองครับซีซีพี
ครับผม
เช่นกันแต่ว่าเป็นโนวิดครับ
อืมอืม
แล้วก็มีพี่ต้นนะครับพี่ต้นก็คือเป็น
สมาชิก
สมาชิกอบรม Defensive นะครับแล้ว
รุ่นรุ่นแรกไหม
น่าจะรุ่นแรกครับ
รุ่นที่หนึ่งใช่ฮะ
รุ่นแรกครับแล้วก็ได้รางวัล
ที่สาม
น่าจะที่สามนะครับอ่า
อืม
เอส เอส พี เอ็น วี เอส เอส พี ก็จะเป็นปืนประเภทที่มันใหญ่กว่า Glock สิบเก้า ขึ้นมาหน่อยพวก Glock สิบเจ็ด Shadow One อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
แต่ว่าเป็นคลาสของอ่า Unclassified ก็คือเป็นคลาสมือใหม่
ครับ
ครับ ก็ได้ที่สามครับ
อืมสุดยอดนะครับก็คือจริงๆเนี่ยผมอะก็มารู้จักกับครูเอกเนี่ยประมาณสักสองปีนะปีสองปีนั่นแหละก็รู้สึกว่าน่าสนใจนะครับในเรื่องของการอบรมการใช้ปืนคือในส่วนตัวเนี่ยผมยิงปืนคนเดียวนะยังไม่รู้จักกับครูเอกเลยนะครับแล้วพอมารู้จักเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมมีโอกาสเข้ามาร่วมทีมแล้วก็คุยกันนะครับว่าเราอยากจะทำยังไงก็ได้ให้คนทั่วๆไปเนี่ยใช้ปืนอย่างปลอดภัย
ครับ ใช่ครับเข้าถึงง่าย
แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ประหยัด คือเรียกว่าเราทำเหมือนตั้งแต่ต้นเนี่ยผมจะพูดเลยว่าทำเพื่อเป็นเหมือนจิตอาสาเลยนะค่าอบรมเนี่ยถูกมาก
ใช่ครับ
หากอะไรเรียบร้อยเนี่ยเราแทบจะไม่มีเรื่องของกำไรเนี่ยไม่ได้คิดเลยนะครับ
ครับ
ก็คืออยากจะให้ประชาชนหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยที่สนใจเนี่ยเข้ามาใช้ปืนอย่างปลอดภัยอันนั้นคือจุดประสงค์หลักของเรา
ครับ ครับ
นะครับที่ทำนะครับชมรมตรงนี้นะโอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอ่าเรียกว่าอีกบรรยากาศนะครับอีกมุมมองหนึ่งนะฮะนอกจากการยิงปืนนะครับในคลิปของผมเนี่ยก็จะได้นะครับรู้ถึงแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของปืนนะที่ผมเนี่ยอยากรู้เหมือนกันนะอย่างเช่นเรื่องของกีฬานะครับจะเข้าถึงยังไงอะไรยังไงเนี่ยก็ถือว่าได้ประโยชน์มากนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเอกเป็นอย่างสูงนะครับผม
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ครับผมก็เอาไว้พบเจอกันนะครับในคลิปถัดๆไปนะ
ครับ
โอเควันนี้ก็ต้องสวัสดีนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ